ช่วง Crispy and Trendy กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกิ สำหรับใครที่ชื่นชอบการกินน้ำพริก วันนี้อาจารย์มีเมนูน้ำพริกกุ้งกรอบมาฝากกันนะครับ สูตรนี้รับรอง กรอบอร่อยกินเพลินเชียว แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะ เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ตราโกกิติดบ้านไว้ อย่างแป้งทอดกรอบ Hot and Spicy 2 in 1 กระเทียมพริกไทยตราโกกิ ก็สามารถทำเมนูกรอบอร่อยได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะ มีผลิตภัณฑ์ตราโกกิติดบ้านไว้ รับรอง กรอบอร่อยถูกใจแน่นอนครับ
เมนูน้ำพริกกุ้งกรอบ วิธีทำ ใส่แป้งทอดกรอบ Hot and Spicy 2 in 1 กระเทียมพริกไทยตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยผงสไปซี่ในซอง จากนั้นใส่กุ้งฝอย เคล้าผสมให้เข้ากัน นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบแล้วตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมันเตรียมไว้ ใส่กุ้งฝอยกรอบที่ทอดไว้ลงในภาชนะ ตามด้วยกระเทียมไทยเจียวกรอบ กระเทียมจีนเจียวแผ่น หอมแดงเจียวกรอบ ใบมะกรูดทอดกรอบ พริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ พริกขี้หนูป่น น้ำตาลทราย ผงมะนาว และผงกระเทียมในซอง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักน้ำพริกกุ้งกรอบลงบนถาดสำหรับอบ เกลี่ยให้ทั่ว นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส ประมาณ 10 นาที พักไว้ให้เย็น จากนั้นตักใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูน้ำพริกกุ้งกรอบ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมเลยคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ